มื้อนี้มาขุดขุมปลูกต้นไม้ อันนี้ ตอนทำอิฐเนาะขุดขุม ภายหลังขุดขุมแล้ว ใส่ฝุ่น อันนี้เป็นฝุ่นขี้เถ้าถ่าน ได้จากการเผาถ่าน แล้วก็ มูลสัตว์ เป็นขี้งัว เนาะ เราใส่ห้องก้นขุม ก่อนจะปลูก ถือว่าใส่ขุมหนึ่งนี่ก็ประมาณ สามหาสี่ส่วนหรือว่าห้าส่วน อิงใส่ขุมใหญ่ขุมน้อย <coughs> ขุมน้อยก็ใส่น้อยขุมใหญ่ก็ใส่หลาย ต้นนี้เป็นต้น พันธุ์ไม้เนาะ สิมีกก กิ่งพันธุ์ มักพุกมักนาวมักเกียง แล้วก็มักสีดา เนาะ หลังจากนั้นเรามาวางเนาะวางต้นไว้แต่ละขุมแต่ละขุม เนาะ ต้นพันธุ์ไว้แต่ละขุม อันนี้เป็นการผสมดินกับฝุ่น ที่เราลงวางกี้นี้ เป็นการผสมดินกับฝุ่นก่อนจะปลูกเนาะ อ่าก็เพื่อการปรับ ปากขุมให้มันสวยงามเนาะให้มันเกลี้ยงดีเนาะ ถือว่าปรับปากขุมแล้วเราก็ลงปลูกเนาะ อันนี้เป็นเอาผสมแล้วเตรียมลงปลูกแล้วนะ เนาะ ผสมฝุ่นปรับปากขุมแล้วเนาะก็ ขอดเป็นรูเพื่อปลูกเนาะ นำกิ่งพันธุ์มาปลูก เนาะอันนี้เป็นการเทียบว่าขุมลึกขุมตื้น กิ่งพันธุ์เนี่ยเราใส่กิ่งออกราก ที่สมบูรณ์แล้วเนาะเอาลงปลูกเลย <coughs> อันนี้เป็นการลงปลูก อันนี้เป็นกิ่งมะเกียงเนาะ มีมะเกียง ที่เราปลูกมื้อนี้เนาะสามสิบกว่าต้นอันนี้มะนาว เนาะเป็นมะนาว เนาะ อ่า แล้วก็มี กิ่งมักซิดาเนาะ หรือภาษาไทยเขาว่าฝรั่งเนาะ อันนี้เป็นมักซิดาสีม่วงเนาะ ม่วงทั้งต้นทั้งดอกทั้งหมากทั้งใบ ทางในก็เป็นสีม่วงหมดเนาะ อ่าเป็นสีดา บนหน่วยบ่ใหญ่เป็นหน่วยน้อยเนาะ เป็นสีดาสีม่วง อันนี้เป็นต้นมะพุก เนาะมะพุกพันธุ์พื้นเมืองมะพุกในแดง อันนี้มะพุกเนาะ หลังจากปลูกแล้วเราก็มาปัก หลักมัดเนาะเพื่อความมั่นความแน่น หลังจากนั้นก็มารดน้ำ ให้ความชุ่มเนาะ ตัวนี้มะพุก มื้อนี้จัดไปแต่เช้าจนค่ำ ได้สามสิบปลายกว่าต้น